เออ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 
คุณแข็งแรงจังพีโร่
เออ เออแน่นอนเออเออ เออ
เอาฉันลงเถอะค่ะอืม
เออ
อืมมานั่งใกล้ๆเร็ว
แน่นอน
อืม
เออ
อืม ฮะ
ฮะ
พี่แข็งแรงจัง
เออดูนะ
เอ้าโอ้
เออ เออ
โอ้พระเจ้า
เออ เออเออ เออ
อะอะไรเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันน่ะ
พี่นั้นแข็งแกร่ง
บราโว
เย้ ดูกล้ามเนื้อพี่นี่สิที่รักเออเออเจ๋งว่ามา
เฮ้ย อืมเอออะ เฮ้ย
โอ้
I will always love you.
โอ้
Oh yeah.
ว้า
เออ
วสุดยอดไปเลยโอ
รับไป้สิ
ขอบคุณค่ะ
เออ โอ้ที่รัก
โอ้
เออ
พี่เท่จังเลย ฉันได้ของขวัญด้วยเออไม่เอามานะ ออกไป เออ เออ ฮู
เฮ้ยเอามาให้ผมนี่
ฮะ อะไร
เฮ้ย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 
โอ้ พีโร่
อืม
โอ้
นั่งนี่นะ แอม เฮ้บ เฮ้บอ่าเฮ้บอ่า อู้ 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 อ๋ออ่า อู้อู้
อืมฮะ อ่าอืม
เอาเลยสิ เฮ้ยเยี่ยมมาก
อู้อู้ อู้รับหนู จึง
พี่รับเองเออ เออ
บราโว
เออเร่
เฮ้ย ส่งมาให้ฉันนี่
แน่ใจนะ เออ
โอ้ยโอ้โอ้
เออ เออ เออเออ
โ
โอ้ พีโร่
ได้รู้เลย
ฮะ
เฮ้ย โอเค เออเตรียมตัวไว้เลยนะ
ฉันรับคำท้า เออ
เออ
เฮ้อโอ้ ง่ายง่ายเฮ้อฉันชนะ
บราโว เออเอ้ยรับนะรับไปรับไปอีกเฮ้ย
โอ้เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้
เฮ้ยชอบพี่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยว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 โอ้เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เออ
ฉันชอบเต้นรำ
เออเออ
เออ
โอ้ยเออ
เท้าฉัน
เออ โอ้ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย
ฉันรู้วิธีเต้นรำนะ
เยี่ยม
โอ้
เฮ้ยเออ
โอ้รีบไปไหนล่ะเนี่ย โอ้
เออเออเออ เออเออ เออนี่ให้นายนะ
เฮ้ย
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ จับมือฉันสิ
อืม โอเคเว้ย ไหนเล่นสกปรกนี่นะ
ดูดูนี่สิ
อย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ย เฮ้ยโอ้ เออ
โอ้ขี้แพ้
อู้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  แกล้งอะไรกันล่ะทีนี้เนี่ย เฮ้ย นี่ เอ้ยบราโวฮีโร่
เออ เออฮะอะไรเนี่ยเออ เออโอ้ เออเออ เออ
ในที่สุดเราก็ได้มาที่ร้านอาหารโปรดฉันแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ ฉันขอให้คุณแต่งตัวดีๆสถานที่นี้ค่อนข้างหรูนะ ไม่เป็นไรฉันแก้ไขได้ อ่ะ ฉันจะถูมันตรงนี้นิดหน่อยและถูตรงนี้ พวกเขามาแล้ว
ไง
ฮัลโหล
สวัสดีตอนเย็นคุณดูดีนะวันนี้ ไปเลยคนดี
ขอบคุณมากคุณควรเรียนรู้จากเขานะ
ไม่เอานะ เฮ้ย
โอ้ยเท้าฉัน เออ
เป็นสถานที่ที่สวยจริงๆ
อืม ว้าวเป็นเค้กที่ดูดีจังเลย นั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเป็นสุภาพบุรุษจัง
อืม
คุณช่างมหัศจรรย์
เลื่อนเก้าอี้ให้ฉันบ้างทำตัวเป็นสุภาพบุรุษหน่อย
อ่าฮะ ใครโทรมาน่ะ
อ้าคุณทำอะไรน่ะฉันล้มเลย
เออ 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 เออเออ
น่าอึดอัดจริงๆ
ขอโทษผมไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะ อ่า
ขอบคุณ มาดื่มกันดีกว่า อ่าผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
อืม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 
ฮะ
เอ้ยอร่อยจัง
โอ้
งบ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 
พระเจ้าช่วย
งบเนี่ยเออ เออ โอ้ใช่เกลือกับพริกไทย เออต้องเออต้องใส่แค่นิดเดียวพอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
งำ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 
ค่ะ
อืม
มารยาทไม่ได้เรื่องเลย
งบงบงบมีบางอย่างติดฟันผมไหม เออเออ อุ๊ปส์เออ
อืมโอ้ เฮ้ย
โอ้ไม่นะฉันรับไม่ได้
อืมไม่สุภาพเอาซะเลย
อย่ากังวลให้มากเลย
เออ
ไปที่ห้องน้ำกันดีไหม
เออ
โอเค
จ๊ะ
โอ้
เออ บอสโทรมา ขอขอโทษนะครับผมต้องรับโทรศัพท์ขอเวลาแป๊บนึงนะเออ
อืม เนื่องจากทุกคนไปแล้ว พนักงาน เอาเค้กนี่มาให้หน่อยครับ
สักครู่นะครับ
ขอบคุณ ดีแล้วที่เขาไป เฮ้ยเขาทำให้ฉันแทบประสาทกินนะ เออเค้กวูเร่มันช่างดีจริงๆเลย เออจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้แหละ ฮ่า
แน่นอนครับบอสผมจะทำทุกอย่างเลยสวัสดีครับ
เห็นไหม ฉันปรับเปลี่ยนการแต่งหน้าแล้วมันก็ดูดีขึ้น
ฮ่า เกิดอะไร
ที่รัก
เออ
ขึ้น
หมอเป็นเค้กที่อร่อยจัง เอออิ่มแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ ทำไมถึงไม่มีมารยาทเลย
เออที่รักคุณอยู่นี่แล้วนี่นะเออเค้กนี่อร่อยมากเลยนะลองดูสิ <laughs> เออโอ้ย อุ๊ปส์
เออ อย่ากังวลเลยนะครับ
อย่ากังวลไปเลย มันผิดที่คุณเสมอนั่นแหละ พอกันทีกับทัศนคติแบบนี้
โอ้
ฉันไปละ และไม่ต้องคิดจะตามหาฉันเลยนะ
โอ้
โอเค
อืม เออ โอเค
ที่รักขอบคุณที่มาปาร์ตี้กับฉันนะคะ
ได้เสมอครับ ยังผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์เลย แล้วเธอก็มีแฟนใหม่แล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนเรามาแล้ว
สวัสดีทุกคนเรามาแล้ว
มาเซลฟี่กันหน่อยไหม
เอาสิ
พูดว่าชีสนะ โอ้เออ
ฮะ นายอีกแล้วเหรอ
โอ้อึดอัดจังเลยแฮะ เออ โอเค และฉันบอกพวกเขาว่า ไม่ฉันจะเป็นแครอทฉันก็ไม่อยากเป็นสลัดนะ
ฮะ
คิดว่านั่นมันตลกเหรอ ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ เฮ้ยเย้เฮ้ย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 
อืม
เออไม่ตลกเลยล่ะ
เออ
ฉันชอบเต้นรำ
มาเร็วโชว์ให้ดูหน่อยว่าคุณเก่งแค่ไหน
เยี่ยมยอด
โอ้ฉันชอบเพลงนี้
ฮะ
เย่อึ๊บเออฉันสนุกเพลินไปไหนแฮะ
เขาคิดอะไรอยู่เนี่ย
ยิ้มหน่อย
ชีส
เฮ้ยคิวคัมเบอร์ มาถ่ายรูปกัน
เอา
มาพวกเราถ่ายรูปกันเถอะ
หญิง
อย่าดันสิ อุ๊ย
รับได้แล้ว
พีโร่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
ใช่ คุณชอบปาร์ตี้นี่ไหม
เออ ก็นะ ไม่ได้แย่อะไร เว้นแต่
เฮ้ยลิซ่า
เฮลิซ่าถ่ายรูปให้เราหน่อย
ถ่ายรูปเราหน่อย
ก็ได้
เฮ้ยฉันเกือบชนะแล้ว อีกแค่นิดเดียวเออ เฮ้ย เย่ฉันชนะแล้ว hooray
แครอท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 
เย่ hooray
เออฮะ ทุกคนตะโกนอะไรกันน่ะ
ไม่ต้องใส่ใจหรอก เอาหมอนไหม
เอ้าขอบคุณมากนะ
ว้าวสวยจังเลย มาเต้นกันหน่อยไหม
โอเค ฮะฉันหลับไปนานเลยเหรอ ฮะ
เธอเต้นเก่งจัง
นายก็ด้วย
ไม่ละอายเลย อย่าไปกังวลกับคนแบบนั้นเลย ไปเต้นกันเถอะ
เอาไม่ดีกว่า เอา
หืม ทำไมถึง นึกอะไรออกแล้ว ตอนนี้นะ
โอเค เธอนี่เต้นเก่งของแท้เลย
ฝึกมาเยอะเลยเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวได้รู้เลยโอ้ยใครปิดไฟเนี่ย เออ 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 เออเออเออ
ที่แต่งหน้ามาเลอะหมดเลย
<laughs> ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ไปเถอะ
เฮ้ยเธอไปไหนกับเขาน่ะ